พร้อมนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งเปิดถนนครับผม
เกษตรนะคะได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยเก็บเกี่ยวแล้วตามฤดูกาล
องุ่นน่ะเก็บเบิดแล้วน่ะ ไม่เอาไว้ เขาเก็บไปเบิดแล้วองุ่นน่ะ เอ้าเกิดว่าปลูกคนผักซองมันมาปลูก มือนั่นมันปลูกไปเบิดแล้ว
ค่ะพี่น้องชาวบ้านโสกแจ้งพี่น้องชาวตำบลเสมาคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะสมาชิกวุฒิสภา ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะพี่น้องประชาชนในวันนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะโอกาสที่สมาชิกวุฒิสภานะคะตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดนครราชสีมาขอเสียงปรบมือต้อนรับนางเอมออนศรีกงพานหัวหน้าคณะค่ะนางณัฐนีพรจันทรโนไทยค่ะ ค่ะท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายท่านพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษค่ะโอกาสแรกค่ะ โอกาสแรกเลยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะโอกาสนี้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นางเอมออนศรีกงพานหัวหน้าคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภา พบประชาชนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือ ตอนล่าง นางนัท พลตำรวจโทบุญจันทร์ นวลสายและคณะ พลตำรวจโทวันชัย เอกพรทิพย์รองประธานคณะธรรมาธิการการคมนาคมที่หนึ่งและคณะ นายอำเภอสูงเนิน ผู้อำนวยการแขวงการทางชนบทนครราชสีมาและแบ่งเป็นชาย สี่ร้อยแปดสิบแปด คนหญิง สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน รวม เก้าร้อยห้าสิบแปด คน ประชากรส่วนใหญ่จะทำการเกษตร ทำไร่ทำนา กับผม ขอเป็นตัวเป็นถนนสีแดงๆนะครับ จะเป็นถนนที่เชื่อมต่อ อำเภอขามทะเลสอ แล้วมาเชื่อมต่อถนนสายทางหลวงชนบทสามศูนย์หกห้าถนนที่เราเห็นอยู่อยู่นี้นะครับถนนสายนี้จะเชื่อมต่ออยู่สี่อำเภอ จะมีอำเภอขามทะเลสอ อำเภอด่านขุนทด อำเภอสูงเนินและอำเภอสีคิ้ว และเป็นจุดที่หลีกเลี่ยงการจราจร ไป เชื่อมต่อ เอ็ม หก ได้นะครับถ้าเราทำถนนสายนี้ ได้ที่
ที่ที่ที่เส้นที่พวกเรามาเนี่ย
ครับ จะเป็นขนส่งทางการเกษตรเพราะว่าฝั่ง ฝั่งนู้นจะมีโรงแป้งนะครับโรงแป้งโชคยืนยงนะครับที่ทางขนส่ง รถมันนะครับก็ไปไปขายแล้วก็แล้วก็มีขายอยู่ฝั่งอมรสีคิ้วนะครับเป็นเชื่อมต่อกัน
คือวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่
ใช่ครับ แล้วทำ
มันมันพังมากนะทำ
พังมากครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าถนนสายที่ผมแจ้งไปถ้าดีเขาก็จะไม่เข้ามาถนนสายที่ที่ท่านได้วิ่งมาเมื่อสักครู่นะครับ
เขาจะวิ่งเส้นไหน
ก็จะวิ่งเส้นสายที่ผมได้กล่าวไปครับสิบเจ็ดกิโลขามทะเลสอมาเชื่อมต่อสายนี้ครับ
วิ่งเส้นนี้ อ๋อ
ครับแต่ยังไม่ได้ทำอยู่สี่กิโลนะครับที่ชำรุดมากนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้นี่รถวิ่งไม่ได้เลยครับ ครับ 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 พอถ้าถ้าถนนสายสายตรงตรงที่ผมได้กล่าวมานะครับถ้าทำดีนะครับได้มาตรฐานนะครับ เชื่อมต่อจะมีเชื่อมต่อถนนสายสามศูนย์หกห้าคือตรงนี้นะครับ รถพ่วงรถขนส่งสินค้าเขาก็จะไม่วิ่งเข้าผ่านหมู่บ้านไม่วิ่งสายที่ท่านมานะครับถนนก็จะไปมันจะมีนะครับโจรขโมย ลักเสาไฟสายไฟนะครับผมนะครับ นอนเฝ้าอยู่ห้าคืนนะครับทั้งชลบหมู่บ้านและผู้ช่วยเพื่อรักษานะครับสมบัติของหลวง นอนเฝ้าอยู่ห้าคืน หกทุ่มจับผู้ร้ายได้ นะครับ คืนที่ห้านะครับผมจับผู้ร้ายได้หกทุ่ม วันนั้นผมไปคนเดียว นะครับไปคนเดียวแล้วจับผู้ร้ายได้ผู้ร้ายตอนนี้นะครับก็ทำดำเนินคดีอยู่นะครับถึงขั้นตอน ไหนก็ ฝั่งตำรวจก็จะรวบรวมสำนวนนะครับที่นะครับ
ตำรวจตำรวจที่ไหนรับผิดชอบ
สูงเนินครับ
มีสูงเนินมาไหม
มาครับท่าน
ผมกลับมาครับท่านผู้กำกับครับนิดนึงครับท่านผู้กำกับ
ครับ ขออนุญาต รายงานเกี่ยวกับ ความคืบหน้าของคดีนะครับในคดีนี้ก็เราก็ดำเนินคดีนะครับตอนนี้ก็หาลักทรัพย์ครับผมครับแล้วก็ตอนนี้ฝากขังอยู่ที่ศาลแล้วและมีการขยายผลไปยังผู้รับซื้อครับผมครับ อยู่ขั้นตอน
ได้ รู้ยังใครรับซื้อที่ไหนไปไปตามหาของกลางเจอไหม
เจอครับดำเนินการเรียบร้อยครับผม
ได้ดำ ดำเนินคดีผู้รับซื้อหรือยังหรือสอบปากคำไปหรือยัง
สอบหมดเรียบร้อยแล้วครับเตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการครับ
อืม เออผู้ใหญ่ไปทำงานกี่คน
ตอนนั้นคือไปไปร่วมกันครับผมครับคือผู้ใหญ่แจ้งมาแล้วก็ทางตำรวจเข้าไปร่วมอีกที
ไม่ไม่ ผู้ใหญ่เนี่ยเฝ้านะเฝ้าไปเฝ้ากี่คน
ครับ
อ่าคืน อ่าคืนคืนแรกคืนสองนะครับ เฝ้ากับผู้ช่วยนะครับแล้วก็ชลบสองคนนะครับ ผมก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมาวันไหนและเวลาไหนเนาะครับผมก็เกิดความเกรงใจของผู้ช่วยผมก็ไปออกไปเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมไปคนเดียว
เอ่อผู้ใหญ่ไปทำงานกี่คนที่เฝ้าจับคนร้ายนี่แหละ
คนเดียวครับที่จับได้ครับ
ทีมงานชลบกี่คน
ทีมงานที่ชลบสองครับ
เอาเจ้าที่จดเลขบัญชีผู้ใหญ่ไว้หน่อยนะจะให้รางวัลห้าพันบาท
ขอบคุณครับ นะครับ ก็ สร้างนะครับเขา มาสร้างความเจริญนะครับ ให้หมู่บ้านของเรานะครับคือเป็นนิสัยของผมเองนะครับที่ผมไม่ชอบนะครับคนที่ ลักเล็กขโมยน้อยนะครับแล้วก็ผมพยายามกับตัวเองว่าผมจะจับคนร้ายได้วันนั้นผมก็จับได้ครับ
คนเป็นคนที่ไหน
ก็เขตใกล้หมู่บ้านเรานี่แหละครับในตำบลเรานี่แหละครับ
เดี๋ยวถ้าออกมาจากเรือนจำขอเจอตัวหน่อยนะ เอานะถ้าถ้าออกจากเรือนจำขอเจอคนนี้หน่อย
ครับ กับผมนะครับในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องขอนะครับขอบคุณนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมขอไปนะครับหวังว่านะครับท่านท่านนะครับจะให้กรุณานะครับหนุนสองสายนะครับผม
มารับฟังความเดือดร้อน และเราจะนำปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยไปเสนอ เสนอรัฐบาล เราอาจจะต้องตั้งกระทู้ถามหรือยื่นถามในสภาว่าเรามาเจอปัญหาเดือดร้อนนี้ เราถามเขาต้องตอบ ไม่ตอบกูถามทุกเดือนนะครับนะครับถามจนกว่าจะได้ถนนอะโอเคไหม คือเราสวไม่ได้มีหน้าที่ไปทำงบประมาณแต่เรามีหน้าที่เสนอปัญหาให้ทางรัฐบาลทราบนะ ขอบคุณท่านสวโคราชเข้าคุณพี่เอมอน ท่านคุณนายผู้ว่า นะครับที่จะเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้พวกเราทุกคนนะครับแต่ว่าเอาคณะคมนาคมมาดูด้วยซึ่งเป็นงานหน้าตรง
นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับเป็นมอบสิ่งของแทนใจก่อนนะคะค่ะขอเรียนเชิญท่านกิติศักดิ์ธีรวัฒนาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาของเราในนามของจังหวัดนครราชสีมามอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสวพบประชาชนค่ะ ค่ะ ค่ะเป็น นายเอ็มออนศรีคงพานหัวหน้าคณะนางณัฐินีพรจันทรโนไทยนะคะพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภาและคณะพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษ คณะกรรมการคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภาค่ะ สิ่งของที่ระลึกตรงนี้เป็นหมี่โคราชค่ะ คมวันนี้ของวุฒิสภาเนี่ยมาสี่ท่านและคัดแต่ผู้ที่มีความหล่อเป็นเอกลักษณ์ค่ะมีความหล่อนำทางค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทีมสมาชิกวุฒิสภานะคะนำโดยท่านเอมอศิริพงษ์พานหัวหน้าคณะในวันนี้ค่ะ คัดคนสวยมานะคะคุณนายต้นค่ะคุณนายณัฐินีพรจันทรโนไทยนะคะ ค่ะ ค่ะและโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญนายวิทยาเวทยาวานิ
ที่อยากจะขอยื่นหนังสือการคมนาคมและคณะอีกสักครั้งครับเรียนเชิญท่านนายกกับท่านคณะกรรมาธิการคมนาคมและก็ท่านสด้วยครับเรียนเชิญท่านครับ
ค่ะบอกว่าช็อตนี้ขอเป็น
โอเคเข้ามาทุกสายแล้ว
เกษตรนะคะได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยเก็บเกี่ยวแล้วตามฤดูกาล
กับผม นายวิทยาเวทยวานิชวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา ขอขอบพระคุณ นายกิติศักดิ์ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกสายทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์หกห้า ถึงวัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้แขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมาได้รับการจัดสรรงบประมาณ ตามโครงการพัฒนาและยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่ง และการจราจร ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุง ถนนเดิมที่ทรุดโทรม ให้มีความมั่นคงแข็งแรง และเพิ่มความสะดวกปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตำบลเสมาและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งถนนที่ก่อสร้างเป็นผิวลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตกว้างหกเมตร ไหล่ทางกว้างข้างละ ศูนย์ถึงหนึ่ง เมตรนะฮะระยะทางรวมสองกิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สิบสี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะก่อสร้างโดยบริษัทท่ามะกาแอสฟัลต์จำกัด เริ่มดำเนินงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดสิ้นสุดสัญญาในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย วันนะฮะ โดยได้ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และจังหวัดนครราชสีมาได้โอนสิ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 นทรัพย์นะฮะงานถนนดังกล่าวให้กับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านกิติศักดิ์ ธีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เกิด กล่าวเปิดโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตสายทางหลวงชนบท สามศูนย์หกห้า ถึงวัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
การขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภา ผู้ประชาชนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ท่านณัฐมีพรจันทรโนไทย ท่านพันตำรวจโทบุญจันทร์ นวลสายท่านพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษรองประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาและท่านคณะกรรมการ คมนาคมรวมถึงท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ท่านรักษาการผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานทุกท่านครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยวัฒน์ชื่นกุสุมได้กรุณามอบหมายให้กับผมทำหน้าที่เป็นประธานในการเปิดโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตสายทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์หกห้า วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ขออนุญาตเรียนให้ท่านทราบว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับปัญหาความเดือดร้อนนะครับได้รายงานความเดือดร้อนผ่านไปยังผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กรุณาจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นงบพัฒนาจังหวัดนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการสัญจรไปมาในครั้งนี้ รองประธานกรรมาธิการคมนาคมท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนชาวอำเภอเสมานะครับร่วมกันตำบลเสมานะครับร่วมกัน